หมวยเจเจกำลังขึ้นลิฟต์ไปคาเฟ่ฟังเสียงดูสินี่คิดว่าจะไปถึงไหมเนี่ยแต่พิกัดลับคาเฟ่ฝั่งธนทางไปนี่เหมือนอยู่ในหนังแอคชั่นเลยหมวยจ้าจะไปคาเฟ่ต้องไปทางนี้นะจ้าเป็นตึกแถวที่อยู่ติดกับรถไฟฟ้าสถานีบางขุนนนท์เลยนะหมวยทางออกหนึ่งมีที่จอดรถให้ด้วยนะนี่แหละทางไปคาเฟ่ของเราเดินตรงเข้าไปในตึกแถวนี้เลย เดินมาถึงก็จะเห็นป้ายว่าเมคาคาเฟ่อยู่ชั้น4ติดกับป้ายก็จะเป็นลิฟต์ขึ้นไปชั้น4จะมีรปภดูแลอยู่นะเขากำลังกดลิฟต์ให้เจเจพอสักพักลิฟต์ก็มาแล้วหมวยรปภก็บริการดีเปิดประตูให้แล้วดูลิฟต์ดิหมวยไปคนเดียวด้วยนะมีประตูเหล็กด้วย
ออกจากนี้เสร็จแล้วปิดประตูเหมือนเดิมนะครับ
กดลิฟต์ไปชั้น 4แล้วระหว่างที่ขึ้นลิฟต์ไปนะหมวยเอ้ยเสียงลิฟต์คิดว่ากำลังเล่นหนังแอคชั่นอยู่นะเนี่ยพอมาถึงชั้น 4 ออกจากลิฟต์แล้วก็ต้องงับประตูเหล็กคืนเขาด้วยนะรปภสั่งไว้ออกจากลิฟต์ก็จะมาเจอป้ายเมคาเลี้ยวขวาเลี้ยวไปทางนั้นเลยจะหมวยนั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นนะก็จะหันมาเจอประตูกระจกทางเข้าเมคาคาเฟ่จ้าเปิดเข้าไปเป๊บโอ้ยคนละโลกเลยหมวยเอ้ยออกจากนรกมาสวรรค์เลยหมวยดูดีสวยมาก เป็นคาเฟ่โทนขาวนะนี่ด้านล่างนะจ๊ะแล้วก็มีบันไดขึ้นไปด้านบนด้วยนะด้านบนด้านในห้องแอร์ก็จะมีที่นั่งอยู่ประมาณ 4-5 ที่แล้วก็จะมีประตูกระจกเปิดออกไปเป็นโซน outdoor อุ้ยดูสิหมวยชิลมากฟินมากเขาอยู่ติดกับรถไฟฟ้าบรรยากาศก็จะเป็นอารมณ์แบบเห็นรถไฟฟ้าตลอดเวลาสวยนะเจ๊มาถึงประมาณ5โมง outdoor ยังไม่มีคนนั่งเพราะว่ายังร้อนเมคาคาเฟ่ก็จัดได้ว่าเป็นคาเฟ่ที่น่าจะมานั่งชิลที่หนึ่ง